สวัสดีค่ะ ชื่อนุสราสุขหน้าไม้นะคะ ชื่อเล่นชื่อซาร่าค่ะ เป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สอันดับสอง แล้วก็ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าการทำตาสองชั้นเนี่ยทำให้หางตาของเราเนี่ยดูดีขึ้น มันยกขึ้นนะคะ เพราะปกติซาร่าเป็นคนที่ตาโตอยู่แล้ว และทำให้ หางตาเนี่ยตกนิดนึง แต่ว่าพอทำตาสองชั้นเนี่ยมีความมั่นใจมากๆเลยค่ะ ทำให้ทำอะไรแล้วก็แบบว่าแต่งหน้าแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็เวลาเจอใครก็แบบว่ารู้สึกว่าเอ้สายตามันแบ๊ว แล้วก็ทำให้คนที่อยาก พบเนี่ยอยากจะคุยด้วยต่อๆไปเลยค่ะ คุณหมอชลธิศนะคะให้คำแนะนำกับซาร่าก็คืออย่างคุณหมอบอกว่าตาเอ่อตาของซาร่าเนี่ยสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเพิ่มหางตาอีกนิดนึงให้หางตาขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มเสน่ห์แล้วก็โหงวเฮ้งด้วย แล้วก็ทำให้การงานเนี่ยดีขึ้นด้วยซาร่าก็เลยแบบอุ้ยเราอยากทำให้มันแบบการงานดีขึ้น แล้วก็มีโหงวเฮ้งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอ้ยคุณหมอก็เลยนัดคุณหมอดีกว่าอยากจะทำเกี่ยวกับหางตายกขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้แบบเป็นที่มาของการทำ ตาสองชั้นของซาร่าค่ะ ความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ อขอบอกเลยว่าพอใจมากและปลื้มใจกับการที่ทำตาสองชั้นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทำตาสองชั้นมานะคะ ก็จะแบบตาของเราเนี่ยมันสวยขึ้นจริงๆ คนคนที่มองเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยซาร่าไปทำอะไรมาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ซาร่าบอกว่าก็เปลี่ยนการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามั่นใจไงว่าเราอ่ะแต่งหน้าได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องคือไงด้วยความที่ตามันมันมันสวยใช่ไหมคะ เราเติมอะไรเข้าไปนิดหน่อยเนี่ย ก็ทำให้แบบว่าการบุคลิกของเราเนี่ยดีขึ้น ก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ ก็คือทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น ก็ทำให้แบบตาเราแบบกว้างขึ้น เนื้อตาเราก็แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรก็คือแบบว่ารวมๆแล้วก็คือแบบปลื้มมากๆค่ะ ช่วยเสริมโหงวเฮ้งทางด้านการงานแล้วก็เรื่องความรักค่ะ เรื่องการงานอย่างที่บอกนะคะ การงานก็ทำให้มีงานมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีความมั่นใจในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะ เป็นเกี่ยวกับนักแสดงหรือไม่ก็เกี่ยวกับธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่แบบมีความมาดมั่นแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกเดินออกไปอย่างสง่าแล้วก็สวยงามแล้วก็แบ๊วอีกด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับความรักความรักก็จะมีผู้คนที่เข้ามาคุยด้วยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยดวงตาเรามีเสน่ห์นะ ทำให้แบบ เเราได้งานเยอะขึ้นแล้วก็ตาเราไม่แข็งพอเราทำตาสองชั้นมาเนี่ยมันจะดู soft ลง soft แต่มีความหวานอยู่ในตัวด้วยก็เลยทำให้แบบ การงานแล้วก็ ความรักดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ซาร่าประทับใจนะคะก็คือ บุคลิกภาพเราดีขึ้น หางตาของเราก็ยกขึ้นอย่างดูเป็นธรรมชาติเพราะคุณหมอเนี่ยใช้เวลาในการทำแค่แป๊บเดียวเองจริงๆไม่เสียเวลาด้วยค่ะแค่สิบห้านาทีเองเราก็สามารถที่จะแบบออกไปเดินช้อปปิ้งเดินเล่นหรือว่าทำงานได้ตามปกติเลยค่ะมันดีมากๆเลยค่ะ ค่ะเพราะว่าซาร่าเชื่อมั่นในตัวของคุณหมอชลธิศนะคะท่านยังเป็นนายกสมาคมศัลยกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะและอีกอย่างที่เชื่อมั่นเพราะว่าปลอดภัยสะอาดแน่นอนค่ะซาร่าเลยเลือกที่ธีรพรคลินิกค่ะ และอย่างนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะช่วยมากดไลค์ซาร่าด้วยนะคะในแฟนเพจธีรพรคลินิกค่ะ ยังไงก็มาทำตาสองชั้นกันนะคะเพื่อความสวยแล้วก็ความมั่นใจในบุคลิกภาพของตัวเองด้วยค่ะ ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ